กราบทักทายสำบายดีสวัสดีมิตรรักหักแพงของกระท่อมพิณแคนสุกูสุคนเนาะครับผม มื้อนี้กระท่อมพิณแคนพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับของ จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับผม เป็นอย่างบรรยากาศเมฆหมอก ตอนเช้าๆนะครับผม ซึ่งกระท่อมพิณแคนได้ขึ้นมานอนบนสวนได้2 มื้อแล้วนะครับผม คือมารดน้ำสวนทุเรียนนะครับผม รดน้ำทุเรียนก็พอดีก็หนาวยังเมื่อคืนก็เพิ่งมีหมอกได้2 มื้อนี่แหละครับ ก็ หมอกทั้งนี้ก็บ่แน่นอนนะครับมา2 มื้อ3 มื้อมั่งนะครับ พามาชมความสวยงามนะครับ จากว่าหลายบ่หลายจนบ่เห็นเทือกเขาตะนาวศรีนะครับเทือกเขาตะนาวศรีอยู่ฝั่งทางปุ่นนะครับ ที่เคยลงคลิปไปเบิ่งนะครับ แต่บ่เห็นนะครับผม ซึ่งกระท่อมอยู่ข้างล่างก็ยังบ่เห็นแล้วนะครับ อยู่ไกลเองก็ยังบ่เห็นนะครับความสวยงามนะครับ พอแต่แรงมากเขาก็มีหมอกมาพอได้ ใบ ก็ได้ ปรุงอาหารเนี่ยยามบ่ได้รดน้ำนะครับรดน้ำบ่ทันนะครับ เขาก็ได้กินช่วงนี้แหละ ชดเชยไปเนี่ยนะครับยังกล้วยที่ว่าได้รดน้ำมื้อนะครับเขาก็ได้ จาก น้ำจากหมอกนี่แหละครับผมน้ำจากหมอกนี่แหละไป ช่วย บำรุงลำต้นเขานะครับ ทุเรียนหน่อยยังบ่ทันได้ฉีดยานะครับ ครับผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ พาชมบรรยากาศ ตอนตื่นขึ้นมาตี 5กว่าๆก็น้ำไอ้ ดังไฟ ต้มน้ำกินกาแฟเสร็จแล้วก็สิไปติดเครื่องก่อนนะครับติดเครื่องแล้วก็สิ หดต่อกันทำหน้าที่ต่อไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับ ต้นสตออีกจักหน่อยก็สิออก ย้อนโมงนะครับจักหน่อยก็สิออกดอกนะครับ ไปหมอกแรงๆนี่เขาก็สิออกดอกนะครับ กล้วยกับบ่ทันได้แต่งหมดอยู่ครับ ยากจักว่ายากหยัง แต่หญ้าบ่ใช่ปัญหาครับเพราะหญ้ามันหนาแรงให้มันคุ้มดินไว้จังซี่แหละครับ ไม่ใช่ปัญหา ฟังทางฝุ่นเทือกเขาตะนาวสีเนี่ยบ่เห็นเลยครับ อากาศเขา ครับยังสวนทุเรียนแปลงนี้ก็ยังแนมบ่เห็นลำต้นนะครับ ยิ่งฟ้าดวงอาทิตย์ขึ้นมายิ่งจะมืด มืดหมอกนะครับบ่แม่นมืดนะมืดหมอก นะครับ ความสวยงาม อยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ชนบทก็ได้ตื่นขึ้นมาก็เลยชมบรรยากาศแบบนี้แหละครับผมสดชื่นนะครับสดชื่น <coughs> ก่อนสู่การสู่งานนะครับก่อนสู้ชีวิตนะ ก่อนสู้ชีวิตเขาก็ รับไอดินนะครับ ไอหมอกคือเพิ่นว่านะครับ นอนอยู่บนสวนก็โอ้ยหนาวเนาะครับนอนอยู่กระท่อมก็หนาว เพราะว่ามันบ่มีหยังกั้นเนาะครับเป็นแค่นั่นกันที่นอนอยู่กระท่อมนะครับ เดินชมนะครับโอ้ยกล้วยก็ อีก2 มื้อก็แก่ถิ่มเลยเด้อเนี่ยคันบ่นะ รถขนกล้วยก็ไปตลาดบ่ทันได้กลับมานะครับ ใบก็เริ่มขาดปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวรดน้ำแล้วใส่ปุ๋ย ใบเริ่มแดงแล้วเริ่มแก่แล้ว ทุเรียนขาดปุ๋ยนะครับ ทุเรียนขาดปุ๋ยใบแดงนะครับ แรงน้ำแล้วครับ พาชมบรรยากาศนะครับ สวนทุเรียนสวนกล้วย ปลูกกล้วยไว้คือปลูกทุเรียนแซมจังซี่นะครับเพื่อ เขาได้นั่นแดดเนาะครับ พอได้ บังแดดไว้ให้น้ำมันจะสวยเนาะครับ คือเราบ่ค่อยได้รดน้ำบ่ค่อยหยังก็ ครับก็ที่นั่นเราค่อย พอต้นใหญ่แล้วเราก็ไปตัดออกนะครับค่อยตัดแต่งออก ก็เริ่มแก่แล้ว ไปแล้ว สวยแล้วนะครับ ขึ้นมาก็อยู่นี่นะครับอยู่กระท่อม อยู่กับน้องแอบแอนะครับน้องสุนัข ของคนสวนข้างบ้านนะครับเขาจะมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เช้าๆมาดอกกาแฟกับมีกลิ่นที่ว่าบ่ค่อย พึงประสงค์ปานใดดอกกาแฟ เขามีกลิ่นฉุนนะครับหอมฉุนๆ นะครับ จะบานจ้ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีแค่ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับเด้อที่เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีแค่ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม